ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ maetaem ก็จะมาแนะนำวิธี รักษาหน้าใสไร้ฝ้านะคะ มะระค่ะ มะเขือเทศเราใช้มะเขือเทศลูกเล็กก็ได้นะคะ จริงๆแล้วก็มะเขือเทศลูกใหญ่ค่ะ เราเอาตามที่บ้านเรามีค่ะมะเขือเทศ ใช้มะเขือเทศเป็นลูกเล็กนะคะ ใช้ประมาณสองลูกค่ะ แล้วก็ น้ำผึ้งนะคะ ใช้สามอย่างผสมกันค่ะมะระมะเขือเทศน้ำผึ้งนะคะ เอามะระเอามะเขือเทศไปปั่นค่ะ แล้วเราก็ค่อยมาผสมกันและทาหน้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำค่ะ เราได้มะระกับมะเขือเทศที่ปั่นรวมกันแล้วนะคะ แล้วเราก็ใช้ น้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งหนึ่งช้อนนะคะ ผสมลงไปค่ะ มะระกับมะเขือเทศเราใช้สองช้อนนะคะ น้ำผึ้งเราใช้หนึ่งช้อนค่ะ ส่วนผสมเราผสมลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ พอคนเสร็จแล้วค่อยมาทาหน้านะคะ เราได้ส่วนผสมแบบนี้แล้วนะคะ เรา ผสมให้เข้ากันเลยค่ะ คนคนแบบให้น้ำผึ้งกับมะระแล้วก็มะเขือเทศที่เราปั่นนะคะ ให้มันเข้ากันค่ะ แล้วมันก็จะได้แบบอย่างนี้นะ เรียบร้อยแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วก็เอาไปทาทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีค่ะ เดี๋ยวเราไปล้างหน้ากันเลยนะคะ ล้างหน้าเราให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วเราก็ ที่เราผสมไว้เอาไปทาค่ะ ทายี่ ทานั่นไป ยี่สิบ นาทีนะคะ พอกอันนี้สามารถพอกพอกไว้นานได้ค่ะ ตรงที่เป็นฝ้าเราก็เน้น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 นะคะ เน้นเน้นที่เป็นฝ้าค่ะ สามารถใช้ได้ อาทิตย์ใช้บ่อยๆครั้งได้ค่ะ เพราะว่า แค่เราพอกๆไว้นะคะ มันเป็นน้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งทำให้ผิวเราสดชื่น ชุ่มฉ่ำนะคะ เราสามารถใช้ ทุกวันสามารถทำทุกวันได้นะคะ สูตรนี้ ถ้าสูตรผสมมะนาว เพราะว่ามะนาวมันจะทำให้หน้าเราแบบ กัดหน้าเราใช่ไหมคะ บางคนแพ้อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถใช้น้ำผึ้งแทนได้นะคะ อันนี้เป็นสูตรน้ำผึ้งค่ะ มะนาวก็สามารถใช้ได้ค่ะ แต่สำหรับคนที่ผิวบาง แนะนำเป็นน้ำผึ้งนะคะ ทาให้ทั่วใบหน้าเลยค่ะ เรามาร์คให้ทั่วใบหน้านะคะ พอกให้ทั่วใบหน้าเลยค่ะสูตรนี้สามารถทำบ่อยได้ทำทุกวันได้นะคะมะระ มะเขือเทศ น้ำผึ้งค่ะ เดี๋ยวจะจดสรรพคุณไว้ใต้คลิปให้นะคะ แล้วก็สัดส่วนในการผสมเขียนใต้คลิปไว้ค่ะ ที่เหลือ ที่เราผสมเหลือนะคะ เราก็เราสามารถเอามาทาทาผิวเราได้ค่ะ เราสามารถทาผิวได้นะคะ ผิวที่เราตกกระหรืออะไรเนี่ยเห็นไหมคะ อายุเรามากขึ้น อายุเรามากขึ้น ผิวก็จะตกกระค่ะ เราก็เอามาพอกพอกผิวเราทิ้งไว้ด้วยได้เลยนะคะ อันนี้สูตรนี้ ใช้ดีนะคะ ครบ ยี่สิบ หรือ สามสิบ นาทีก็ได้นะคะ แล้วไปล้างออกค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่ตรงนี้นะคะ ท้ายคลิปนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามรับชม สูตรของสูตรการรักษาฝ้าหน้าใสนะคะ คลิปหน้าเราจะเอาอะไรมาแนะนำอีกนะ อยากให้เพื่อนๆติดตามค่ะ กดกระดิ่งไว้รอด้วยนะคะ คลิปนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ